สวัสดีครับ ฟาร์มสุขข้างบ้านความสุขเล็กๆของคนรักการปลูกนะครับ วันนี้ผมก็จะมานำเสนอนะครับ การทำอ่าฮอร์โมนนมสดนะครับฮอร์โมนนมสดก็เป็นอีกชนิดหนึ่งนะครับ ที่เป็นตัวช่วยที่ดีมากๆ ครับผมสำหรับฮอร์โมนตัวนี้นะครับ ผมก็จะใช้เป็นประจำนะครับ ในส่วนไม่ว่าจะเป็นพวกพืชกินใบหรือว่าพวก ไม้ผลนะครับ ผมกินผลนะครับ พวกไม้ดอกก็สามารถใช้ได้นะก็ ครอบจักรวาลอีกหนึ่งชนิดนะครับ ผมก็ส่วนมากแล้วผมจะใช้กับผักกินใบนะครับ เพราะจะทำให้อ่าพวกผักสลัดที่ขมๆนะครับ ผมถ้าเราใช้เป็นประจำนะครับ ก็จะทำให้ผักของเรานั้นกรอบหวานนะครับ ไม่ติดรสขมเนาะแล้วก็ผักของเราจะโตไวนะครับ โตดีด้วยนะครับ กอใหญ่นะครับผม อ่าเรามาดูวิธีการทำกันเลยนะครับสำหรับ อ่าฮอร์โมนนมสดนะครับ ก็ใช้อุปกรณ์ไม่เยอะนะครับ ผมก็จะใช้เป็นนมนมโรงเรียนลูกนี่แหละ อ่า มันจะหมดอายุวันที่เท่าไหร่ ก็ยังใช้ได้นะครับ เอามาแล้วลูกไม่ค่อยกินนะครับ ผมโรงเรียนจะให้ตอนช่วงปิดเทอมนะครับ ก็ไม่ค่อยกินกันนะ เด็กมันก็จะชอบรสหวานมากกว่า ต่อไปก็เป็นน้ำตาลนะครับ ผมจะใช้เป็นน้ำตาลทรายแดงนะครับ เพราะว่าเหตุผลที่ต้องใช้น้ำตาลทรายแดงก็คือ เขาจะมีสารตกค้างน้อยกว่าพวก อ่าโมลาดหรือว่ากากน้ำตาลนะครับ หรือว่าถ้าท่านไหนใช้ปริมาณเยอะๆนะครับทำปริมาณเยอะๆถังสองร้อยลิตรอย่างเงี้ย ก็แนะนำให้ใช้กากน้ำตาลดีกว่านะครับ เพราะว่าจะราคาถูกกว่าเนาะ แต่ก็ต้องให้ย่อยสลายให้ดีนะครับ ผมพวกกากน้ำตาล ต่อไปเป็น เครื่องดื่มชูกำลังนะครับ ผมจะใช้เป็นยี่ห้อนี้แล้วกันเนาะเพราะว่าเครื่องดื่มชูกำลังจะมีพวกวิตามิน บี แล้วก็มีน้ำตาลนะครับ พวก ซูโครสนะครับ จะทำให้ อ่า เวลาเราฉีดพ่นนะครับ จะทำให้ระบบรากแล้วก็ตัวใบของพืชนะครับ จะสามารถดูดอ่าฮอร์โมนเนี่ยเอาไปใช้ได้ดีขึ้นนะครับ ก็เป็นตัวนำอีกตัวหนึ่งเนาะแล้วก็จะได้วิตามิน บี นะครับ ที่จะช่วยในการระบบของราก แล้วก็ตัวนี้นะครับเป็นนมเปรี้ยวนะครับ ก็จะมี พวกจุลินทรีย์นะครับ ตัวบาซิลลัสบาซิลลัสต่างๆนะครับผม อันนี้ก็จะไปช่วยย่อยตัว โปรตีนของเรานะครับ โปรตีนอันนี้เป็นโปรตีนจากนมนะ ปกติแล้ว น้ำหมักสามารถทำได้หลายสูตรมากๆ ทุกอย่างนะครับ ที่มีโปรตีนนะ ก็สามารถเอามาย่อยทำน้ำหนัก น้ำหมักหรือว่าฮอร์โมนพืชได้นะครับ ผมก็จะใช้เป็นสองขวดเล็กนะครับ นมเปรี้ยว หลังจากนั้นนะครับ มีผู้ช่วยในการย่อยนะครับ ก็คือ อี เอ็ม ของเรานะครับ เป็นพวกจุลินทรีย์ในกลุ่มย่อยสลายเนาะ ก็จะมาช่วยย่อยพวกโปรตีนในนี้ครับ ผมให้เป็นพวกกรดอะมิโนนะครับ แล้วก็ย่อยสลายลงไปเรื่อยๆนะครับ จนกลายเป็น แร่ธาตุนะครับ เอ็น พี เค ของเรานั่นเองเนาะ ก็ย่อยให้มันเล็กลงไปเรื่อยๆ เป็นอนุภาคเล็กที่สุดนะครับ แล้วก็จะได้สารอาหาร เอ็น พี เค ของเรานะครับ ก็เป็นฮอร์โมนพืชนะครับผม โอเค เราไปทำกันเลยนะครับ ง่ายๆ ครับผม ก่อนอื่นเราก็จะมาเอานมใส่ถังนะครับ อุ้ย มีเศษอันนี้ลงไปแล้ว ครับผมก็จะประมาณนี้นะครับ นมก็อยู่ในถังนี้แล้วนะครับ น้ำตาลนะครับ ผมจะใช้ประมาณครึ่งกิโล พอเนาะไม่ต้องใส่เยอะเพราะว่าในนมอ่ะเขาจะมีน้ำตาลอยู่แล้วนะครับ ไม่ว่าจะเป็นนมจืดก็ตามมันก็จะมีน้ำตาลอยู่ในนั้นอยู่ดีนะครับ น้ำตาลธรรมชาติจากนมนี่แหละ มันเราไม่ได้ไปเติมอะไรเขาหรอก ประมาณครึ่งโลนะครับ ประมาณนี้นมเนี่ยจะประมาณสามลิตรนะครับสามแกลลอนนี่แหละ ถ้าเป็นแกลลอนใหญ่นะ แล้วก็จะใส่นมเปรี้ยวเข้าไปนะครับ ก็ใส่ไปสองขวดน้อยๆนะครับ จุลินทรีย์ของเราลงไปแล้ว แลคโตบาซิลลัสครับผมในนี้ก็จะมีน้ำตาลอีกเหมือนกันนะครับ เหตุผลที่ผมไม่เติมน้ำตาลเยอะนะครับ ในนี้ก็มีน้ำตาล ใน เอ็ม ร้อย ก็มีน้ำตาลอีกนะครับ ดังนั้นเราก็ต้อง อันนั้นดีๆนะครับผม กะดีๆเนาะ ถ้าเกิดว่าน้ำตาลเราให้ไปเยอะแล้วเขาย่อยสลายไม่หมดนะครับ เวลาเราเอาไปฉีดพ่นตามใบผักนะครับ มันจะเกาะอยู่ตามใบผัก ตัวเนี้ยจะทำให้เรียกพวกเพลี้ยพวกแมลงนะครับ มดต่างๆนะครับ จากที่จะเป็นผลดีกับได้ได้ ได้โรคและแมลงเพิ่มนะครับ <laughs> เนาะถ้าเขาย่อยสลายไม่หมดนะครับ เติมลงไปเลย เอ็ม ร้อย นะครับ ดังนั้นเราก็ต้อง กะให้ดีนะครับ ตามตามผมก็ได้นะ เอาตามนี้เลยครับ ถ้าใครจะทำสัดส่วนเยอะก็ไป ชั่งตวงเอาก็ได้ครับ หรือถ้าใครไม่มั่นใจนะครับว่าเอ้น้ำตาลเราจะย่อยดีหรือเปล่านะครับ ผมแนะนำให้ฉีดพ่นเสร็จแล้วสักประมาณ ชั่วโมงหนึ่งนะครับก็มาล้างใบผักออกได้รดน้ำล้างใบผักหนึ่งส่วนสามนะครับ แบ่งเป็นสามส่วนเราใช้แค่หนึ่งส่วน ไม่ต้องใส่เยอะก็ได้นะ โอเคประมาณนี้ ครับ หลังจากนั้นก็คนให้เข้ากันครับเขาจะอยู่ในนี้แหละ คนๆให้เข้ากันนะครับ แล้วก็ปิดฝา ไม่ต้องปิดแน่นนะครับ อันนี้ผมใช้เป็นกระติก น้ำแข็งนะครับ ผมก็จะปิดอย่างนี้ นะ พอให้มีแบบอากาศเข้าไปได้นิดหน่อยครับผม หลังจากนี้ก็เอาไว้สักประมาณอ่าสิบสี่ถึงหนึ่งเดือนนะครับ สิบสี่วันถึงหนึ่งเดือนนะครับ เพื่อที่จะให้เขาย่อยสลายได้ดีก่อนนะครับ เดี๋ยว สัก หนึ่งถึงสองวันเราจะมาเปิดดูนะครับ ว่าเขาจะเป็นยังไงหลังจากที่เราหมักไปนะครับผม ครับผมอันนี้ก็ผ่านไปสี่วันนะครับ สี่ถึงห้าวันนี่แหละประมาณนี้เนาะ ก็ฟองฟอดเลยนะครับ อันนี้เป็นไขมันนะครับ ไขมันจากนมนะ ส่วนนี้เราไม่ใช้เราก็จะตักออกครับ เนี่ย มันจะเป็นคล้ายๆฟองเต้าหู้นะครับผม กลิ่นจะออกเปรี้ยวๆหน่อย ครับ อันนี้ไม่แนะนำนะครับ ให้เอาไปใส่พืชนะครับ เพราะว่ามันจะไปเคลือบใบแล้วก็จะเรียกพวกมดพวกเพลี้ยได้ดีครับ เราควรจะเอาน้ำข้างล่างเขานะครับ เนี่ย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 น้ำตรงเนี้ยครับ อันนี้ก็ตักออกไปเลย เนี่ยเราต้องใช้น้ำข้างล่างเขาให้เขาหมักต่อครับผมนี่ครับ ผมก็จะหมักต่อนะครับ ให้ประมาณได้ประมาณยี่สิบถึงหนึ่งเดือนนะครับ ถึงจะเอาไปใช้ ให้เขาย่อยสลายดีๆก่อนนะครับ ย่อยสลายพวกน้ำตาลพวกอะไรให้หมดก่อน เนาะ เราจะได้ประสิทธิภาพสูงสุดนะครับ ในการนำไปใช้เนาะ ครับผมสำหรับการทำฮอร์โมนนมสดก็จะมีประมาณนี้นะครับ ก็ลองไปทำกันดูใช้วัสดุอุปกรณ์ไม่เยอะนะครับ ส่วนการนำไปใช้นะครับ ผมแนะนำเลยว่า ถ้าเอาไปฉีดพ่นนะครับ ให้ฉีดพ่น ตั้งแต่ช่วงเช้านะครับ เป็นช่วงเช้าเนาะตั้งแต่ เช้าเลยเช้ามืดเลยก็ได้นะครับ แต่ไม่ควรจะเกิน อ่าสิบโมงเช้านะครับ เพราะว่าช่วงเช้านะครับ ระยะเวลานี้นะครับ ปากใบเขาก็จะเปิดเพื่อจะรับอาหารนะครับ หลังจากสิบโมงไปแล้วนะครับ อ่าแดดก็จะเริ่มมานะครับ แดดจะแรงช่วงนี้ ใบเขาปากใบเขาจะปิดนะครับ เพื่อที่จะไม่คายน้ำนั่นเองนะครับ ผมเนาะ เขาก็จะ save ตัวเองนะครับ ผมตอนนี้ก็คือจะไม่กินอาหารทางใบแล้วนะครับ ก็จะเป็น นู่นนะครับ รอบเช้าอีกรอบหนึ่งนะครับ ผมก็ลองเอาไปใช้กันดูนะครับ ผมก็เป็นเกร็ดเล็กเกร็ดน้อยนะครับ เอามาฝากกันนะครับสำหรับการทำเกษตรอินทรีย์นะครับ ควรจะมีความสม่ำเสมอนะครับ ในการ อ่าฉีดพ่นหรือว่าการใช้ สารชีวพันธุ์ต่างๆนะครับ มันถึงจะได้ผลเนาะเพราะว่าเราไม่ได้ใช้สารเคมีนะครับ ผม ผมก็จะใช้ อัตราส่วนหนึ่งลิตรนะครับ หนึ่งจุดห้า ลิตรนี่แหละนี่แหละไอ้ถังพ่นเนี่ย ต่อสิบซีซีนะครับ ผมก็ลองไปใช้ดูสิบซีซีก็จะประมาณ หนึ่งช้อนแกงประมาณนี้ครับประมาณนั้นแหละ หนึ่งถึงสอง ช้อนแกงนี่แหละนะครับ ผม ก็ฉีดพ่นนะครับ ควรจะผสมพวกสารจับใบด้วยนะครับ ผมสารจับใบอ่ะผมก็จะแปะไว้ข้างล่างนะครับ ก็ไปดูตามลิงก์นั้นได้เลยนะครับ เนาะก็ฉีดพ่นช่วงเช้านะครับ ไม่เกินสิบโมงเช้านะครับโอเคครับสำหรับคลิปนี้ก็จะมีประมาณนี้นะครับเดี๋ยวเจอกันใหม่ในคลิปหน้านะครับ สวัสดีครับ